ท่านประธาน
ท่านเฉลิม
ผมกำลัง
ท่านเฉลิมประท้วงเรื่องอะไรครับ
ประท้วง อภิปรายนอกประเด็นนะฮะ
ครับ
ท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายนอกประเด็น ท่านต้องอภิปรายเรื่องรัฐธรรมนูญที่เขาขอแก้ไข
ครับ
ท่านไปหน้ายาวทำไมครับ
ผมฟังอยู่ครับ
เดี๋ยวสิอีกนิดนึง
ผมฟังเหมือนท่านแหละครับเชิญท่านนั่งเลยครับครับ
ไม่ใช่
ท่านท่านเฉลิมคือคืออย่างนี้พอท่านพูดแต่ผมฟังอยู่ครับ และแล้วผมเข้าใจแล้วครับท่านนะ
ขออนุญาตครับ ท่านประธานครับ ผมประท้วงข้อ สี่สิบสาม อภิปรายนอกประเด็นเลอะเทอะเปรอะเปื้อน อ้าว
ท่านท่านเฉลิมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมวินิจฉัยครับเชิญเชิญผมทราบแล้วฮะ
ไม่ใช่ ให้ผมให้เหตุผลก่อนสิ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับครับ
เอาท่านกลัวเขาเหรอ
ครับเชิญท่านนั่งครับ
ไม่ท่านกลัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เหรอ ผมประท้วงเนี่ยท่านประธานครับ
เรากำลัง เราเรากำลังจะจบอย่างดีนะครับท่าน
อ๋อท่านประธาน ความถูกต้องต้องมี ไม่ใช่จบอย่างดี
ผมใช้สิทธิพาดพิงนะครับท่านประธานครับ เมื่อวานท่านอนุญาตให้นายจิรายุห่วงทรัพย์อภิปรายในประเด็นนี้ ทำให้ผมเสียหายผมกำลังชี้แจงส่วนท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมครับท่านไปนั่งสำรวมสักนิดนะครับเพราะท่านท้าผมไว้เดี๋ยวตอบคำถามผมให้ได้ก็แล้วกัน
ท่านประธานการเมืองเนี่ยมันต้องมีหลักมีเกณฑ์ ถ้าคุณเก็บความรู้สึกไว้ก็ไปญัตติไม่ไว้วางใจสิ ผมเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ
กรุณาสรุปด้วยครับ
เอาสรุปก็คือพูดนอกประเด็น พูดในประเด็นดิ
ฉันประท้วงท่านประธานนะคะตามข้อห้า ท่านต้องควบคุมการประชุมปล่อยให้คนเมามา ลุกขึ้นประท้วงได้ยังไงต้องเอาไปตรวจแอลกอฮอล์นะคะ ต้องเอาไปตรวจแอลกอฮอล์ค่ะ ตรวจเลยค่ะท่านประธานคะคนเมาต้องไปตรวจค่ะแอลกอฮอล์ คราวก่อนก็เป็นอย่างนี้ทีนะที่ดิฉันเรียนกับท่านประธานไงฮะ
ครับ
ว่าต้องติดเครื่องที่ตรวจแอลกอฮอล์หน้าห้องประชุมคนเมาต้องไม่เข้ามาในสภา
เข้าใจแล้วครับท่านรังสิมาฮะฮะ
ท่านต้องเอาไปตรวจแอลกอฮอล์ก่อนค่ะ
ครับครับเชิญท่าน
ถ้าเกิด แอลกอฮอล์เกินเนี่ยไม่ต้องให้เข้ามาในสภาไม่งั้นสภาจะป่วนอย่างนี้ค่ะ
เข้าใจ ครับ
ประชุมมาด้วยดีจะจบอยู่แล้วแต่พอคนเมามาแล้วว่าอย่างนี้มันไม่ได้ค่ะท่านประธาน
เชิญท่านอภิสิทธิ์ครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับหน้านี้
ไม่ไม่ไม่นะครับท่านผมไม่อนุญาตครับ
ผมก็ได้กราบเรียนท่านประธานแล้วว่านั้น
ถ้าเผื่อ
ท่านประธานครับ
ถ้าเผื่อที่ประชุมไม่ให้ความร่วมมือผมผมขอพักการประชุมครับ
แต่มีลักษณะที่มีการชี้นิ้วไปทางคุณรังสีมานะฮะแต่ว่าถ้าหันกลับมาปุ๊บคุณเฉลิมก็ยิ้ม เท่าที่สังเกตดูเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะตอนที่ภาพมุมแคบเข้าไปนะฮะเป็นลักษณะเหมือนไปพูดอะไรบางอย่าง แล้วร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็หันหน้ากลับมา แล้วก็เดินกลับมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าคุณเฉลิมพูดว่าคุณรังสิมาคุณพูดอย่างนี้ไม่ถูกพูดไม่ได้ผมเนี่ยไม่ได้เมาเหล้าแต่ผมเมารักคุณนะเข้าใจผิด
นี่ฮะ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะพักการประชุมประมาณสักสิบนาทีคุณภาสิทธิ์ครับ
หลังจากที่พักการประชุมเสร็จสิ้นสิบนาทีนะครับกลับเข้ามาที่ห้องประชุมปรากฏว่าคุณรังสิมาก็ยังคงลุกขึ้นอภิปรายกล่าวตำหนิท่านประธานก็คือพลเอกธีรเดชบอกว่าถ้ายังปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยสภาจะมีปัญหานะครับเหตุการณ์ก็วุ่นวายเกิดขึ้นก็ทำให้คุณฉลองเรี่ยวแรงสสนนทบุรีพรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณสุนัยจุลพงศธรนี่แหละก็ขอร้องบอกว่าให้นางสาวรังสิมาเนี่ยยุติการอภิปรายเรื่องนี้ได้แล้วตามข่าวนี่บอกว่าถึงขั้นที่คุณสุนัยเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็ยกมือไหว้คุณรังสิมาเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ก็ส่งสัญญาณบอกให้คุณรังสิมาเนี่ยยุติได้แล้วนะครับ
ครับ จากนั้นเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะคุณอภิสิทธิ์อภิปรายต่อก็เกิดบรรยากาศความวุ่นวายอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สสอุดรธานีพรรคเพื่อไทยอนันต์ศรีพันธ์ยกมือประท้วงแล้วก็ตะโกนเสียงดังขึ้นมาสสประชาธิปัตย์จำนวนหนึ่งก็ลุกขึ้นชี้ไปทางคุณอนันต์แล้วก็บอกว่ามีคนเมาอีกแล้ว ทำให้คุณสุนัยกับคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยต้องเดินเข้าไปขอให้เหมือนกับขอความร่วมมือเนี่ยนะ คราวนี้เนี่ยคุณยงยุทธถือขนาดยกมือไหว้นายกับคุณอนันต์ให้ออกจากห้องประชุมสสพรรคเพื่อไทยจำนวนหนึ่งก็พยายามจะเดินเข้ามาขอให้คุณอนันต์เนี่ยนั่งลง แต่ปรากฏว่าคุณอนันต์เกิดอาการเหมือนเซไม่สามารถทรงตัวได้ แล้วก็มีสสเพื่อไทยเข้ามาประคองหิ้วออกไปเนี่ยนะฮะเรามาดูบรรยากาศช่วงนี้นะครับซึ่งคุณรังสีมาก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะว่าเกิดปัญหาขึ้น นะครับ ช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวผมดูเสียงนิดนึง อ๋อไม่ใช่ฮะ นี่เป็นอีกบรรยากาศอีกช่วงหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะบรรยากาศในสภาก็ดำเนินต่อไป แล้วก็มีรายงานว่านายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร เรียกร้อยตำรวจเอกเฉลิมไปหารือนะฮะคุณภาสิทธิ์ครับ
ใช่ครับเห็นบอกว่าเป็นการเรียกไปพบกันที่ห้องทำงานของนายเจริญจันโกมลรองประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอยู่บริเวณชั้นที่สามตามปกติเนี่ยรายงานข่าวเขาบอกนะครับว่าบริเวณนั้นผู้สื่อข่าวก็สามารถที่จะเดินไปมาได้นะครับแต่พอเกิดเหตุการณ์เครียดในสภาทีมงานของนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกกับรปภว่าปล่อยให้นักข่าวเข้ามาไม่ได้นะครับเป็นจังหวะเดียวกันกับที่สสพรรคเพื่อไทยก็เดินประคองคุณอนันต์ศรีพันธ์สสอุดรธานีพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาสมทบกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงพอดีนะครับพอนายกรัฐมนตรีเจอนักข่าวนักข่าว
ไม่ได้เจอฮะ
ก็ไม่ได้เจอครับคือพยายามเลี่ยงกันออกไปนะครับ
คือนักข่าวถามคนที่หิ้วคุณอนันต์มาเนี่ยนะเหมือนประคองมาว่า
ใช่
ทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นสสที่ประคองคุณอนันต์มาก็บอกก็ท้วงแล้วแต่ไม่เป็นผล
อืม
เพราะฉะนั้นเราย้อนกลับไปอีกทีนะฮะช่วงคุณรังสิมาขึ้นมาฟ้องท่านประธานแล้วหลังจากนั้นกรณีของคุณอนันต์นี่แหละลองดูฮะ
ดิฉันเนี่ยเคยเคยเห็นเหตุการณ์อย่างนี้มาครั้งหนึ่งแล้วดิฉันเคยว่าท่านประธานตอนก่อนเนี่ยทำไมถึงได้ว่าว่าท่านประธานไม่แข็งก็เพราะเหตุการณ์คนเมานี่นะคะแต่เมื่อกี้นี้ท่านท่านอยู่บนบัลลังก์ท่านอาจจะไม่เห็นพฤติกรรม ชี้หน้าดิฉันนะคะ
ไม่ครับครับครับเข้าใจแล้วครับท่านรังสิมา
ไม่ท่านท่านลองฟังก่อนค่ะเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ครับ
ท่านอ่าท่านรองนายกเนี่ยเป็นรองนายกทางด้านความมั่นคงแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยดิฉันเชื่อได้ยังไงอะว่าจะเกิดความมั่นคงกับดิฉัน
ท่าน
นะคะและบอกว่าเมาละท่านเฉลิมเนี่ยได้บอกว่าเมาละ แต่ท่านเนี่ยดิฉันคิดว่าเมาเหล้าไม่ได้เมาละ
อย่างอย่างนี้ครับพอพอแล้วครับไม่ไม่ผมไม่อนุญาตให้อภิปรายแล้วนะครับไม่ไม่
ท่านต้องมีมาตรการนะคะ
ครับอ่ะ
คน คนที่เมาสุราเนี่ยจะต้อง
ครับ ครับ เชิญเชิญท่านอภิสิทธิ์ต่อเลยครับจะได้จบครับ
ตามมาตรา สี่สิบสาม ครับ
ครับ ว่าครับ เชิญท่านอภิสิทธิ์ครับไม่ผมผมไม่อนุญาตแล้วนะครับเชิญครับเชิญท่านอภิสิทธิ์ครับ เชิญเชิญเชิญนั่งนะครับเชิญท่านอภิสิทธิ์ว่าต่อเลยครับ
ครับท่านประธาน
เชิญทุกท่านนั่งก่อนนะครับเดี๋ยวท่านอภิสิทธิ์จะได้
นี่ฮะช่วงที่ประคองออกมานะฮะ
อภิปรายต่อครับ
นะฮะ
อืม
นี่แหละครับ นี่คือบรรยากาศก่อนจะลงมติและผลเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมได้รับทราบเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในแง่ของเนื้อหาสาระย้อนกลับไปนะครับ คนที่ปิดอภิปรายของฝ่ายค้านคือ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คนที่อภิปรายสรุปในฐานะผู้เสนอยติคือคุณสุนัยจุลพงศธร คุณสุนัยเมื่อวานนี้เดี๋ยวมาว่ากันแต่ว่าคุณอภิสิทธิ์พูดเอาไว้ตอนอภิปรายสรุปของฝ่ายค้าน